สวัสดีครับผม ครับมื้อนี้ครับ อยู่ทงไฮ่ทงนาครับที่นี่ มื้อนี้ผมก็สิออกมา หากบนะครับหากบเขาง่ายนะครับผม อ่าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งสถานที่ ที่นาหากบมันเป็นอย่างไรนะฮะ น้ำบกใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวสิพาไปดูนะครับ นี่นะครับผม บ่ฮู้ว่าสิมีบ่นะครับ น้ำบกใหม่แต่ว่าก็เหมือนแห้งแล้งไปด้นเติบนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมสิพา ลงไปหาดูนะครับ เดี๋ยวให้ไปเตรียมอุปกรณ์ครับได้มาแค่ถุงเดี๋ยวไปเอาเกี่ยวกันครับ ครับหาเกี่ยวแล้วบ่มีนะครับใส่อิหยังก็ได้ครับ งอๆนี่ละแบบนี้นะครับ ง่ายๆครับ เกี่ยวไปครับ ถ้าเป็นเกลียวหรือว่า วัสดุที่เป็นปลายแหลมๆมันสิง่ายนะครับ นี่นะครับง่ายกบสิเป็นแบบนี้นะครับ มันจะดังแบบป้องๆง่ายครับ เอามาลองแกะเบิ่งครับ นะ นี่ครับ กบเขาง่ายนะครับ ใส่ถุงหน่อยครับ ได้กำปูมาต้นหนึ่งครับ เดี๋ยวเคลียร์หาต่อไปนะครับในทางแถวนี้ สิพอมีอยู่ครับ ครับผมเคลียร์ไปเคลียร์มานะครับมาพออีกแล้วนะครับง่ายนึงครับ นี่เป็นก้อนเห็นแบบนี้ครับ คอยเปิดนี่ เป็นปากแบบนี้นะครับ ส่วนหลายจะเป็นกบนะครับ บางทีก็เป็นหอยครับอ่านะ เจอตัวแล้วครับ อืม กบหน่อยครับ ตอนนี้ผมก็ได้สามตัวแล้วครับแต่ว่าบ่ได้ทายไว้นะครับ ปล่อยเคลียร์หาไปเรื่อยๆครับ ครับเคลียร์ไปเคลียร์มาครับมาพอนี่นุ่นๆขึ้นแบบนี้ครับ นี่ครับนุ่นๆแบบนี้ ถ้าตบแบบนี้เนี่ยผมมั่นใจได้อยู่ครับ โอเคครับ อยู่ในในเดี๋ยวผมเปิดแฟลชให้ดู อาจจะโฟกัสนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ออกมาอีกตัวนะครับ นอนอยู่นะครับ นอนเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้นอนเลยครับ ปลุกบ่ตื่นเลยครับ ถ้าตื่นแล้วกระโดดนะครับนี่ อึ๊บ อยู่ลึกนะครับอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อืม บัวอยากตื่นนะครับนี่ ได้มาอีกโตนะครับ กบง่ายนะครับ เหลืองๆนะครับนี่ ตัวกำลังพอดีพองามครับเดี๋ยวเคลียร์กล้องนี้ไปนะครับ ตัวที่ได้เมื่อกี้อยู่นี้นะครับอยู่บ่ไกลกันครับ นะครับผมนะ เดี๋ยวสิไป เคลียร์ต่อ นะครับผมหาไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับ แผนสองของผมครับ หากำปูไปนำครับขุดปูไปนำ เพราะว่าเขาเคลียร์เฟื่องออกหาหูกำปูอยู่แล้วนะครับถ้าเห็นกบมันก็สิขึ้นมานะครับ อ่าก็สิเห็นไงมันนะครับบางตัวก็หมบซื่อๆนะครับบ่ได้ บ่ได้ขึ้นมา เดี๋ยวหาเคลียร์ไปเรื่อยๆครับ รอบสองครับผมเคลียร์แตกแต้นมืดทั่วหน้าครับ <laughs> ตอนนี้ได้กบพอแล้วแรงแล้วง่ายอยู่ครับเดี๋ยวสิมาให้ชมนะครับว่า ได้หน่อยได้หลายได้จักโตนะครับ เดี๋ยวผมสิหา ขุดกำปูแถวนี้ไปอีกนะครับ นี่ครับไอ้ห้อยยังสีส่วนหลายนี่ครับ ส่วนหลายจะเป็นกบนะครับ ห้อยไปยังสีเรื่อยๆกบมันหาหม่องสนครับ บ่กบกับกำปูครับ มันสิหาหม่องสนไปเรื่อยๆครับ บอกบักห้อยบักยังนี่ครับ นี่นะครับ ตามห้อยนี่ครับ ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นบักหอยครับนี่ แมนครับ หอยช่วงนี้ก็มีรสชาติดีนะครับ หอย บ่แม่นหอยหน้าครับเป็นหอยเชอรี่ครับ ผมกับบ่ใคร อยากนะครับถ้าอยากจะเก็บเอานะครับ เพราะว่าเห็นเขาง่ายหลายกันครับ นี่ครับพออีกแล้วนะครับ ง่ายกบนะครับ นี่ครับ อยู่อยู่ อยู่ อยู่ อ้ายเกือบบ่ได้ครับ <laughs> นี่ พุ่งล้าวเลยครับ หูแค่นี้นะครับ แต่มันออกมาได้ครับโอ้โหสุดยอดของเขา นี่ครับผมหาได้บางอันผมก็บ่ได้ทายนะครับ นี่อันนี้ง่ายใหญ่แห้งครับได้ตัวใหญ่เติบครับ นี่ ประมาณนี้นะครับกบไงครับ บ่แม่นกบเลี้ยงนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาใส่ถุงไปหาไม้อีกครับ เอฟหนึ่งครับ มาพออีกตัวนะครับ หวังว่าเป็นกบครับ ถ้าเป็น รูเรียบๆแบบนี้นะกบครับ จากสิตัวหน่อยตัวใหญ่ทันละครับเพราะว่าตัวน้อยๆมันกับเขาง่ายได้ครับ ตัวนี้ตัวน้อยนะครับ ตัวหน่อยนิดนึงครับ ไป นี่เป็นหอยมันครับ จากสิเป็นหอยของตัวใดนะครับหรือว่าเป็นหอยของแมงนี่ก็บ่จักครับ มันชอนชัยนะครับ ผมเอาไปเก็บก่อนครับเดี๋ยวสิได้มาหาใหม่ครับ ครับสรุปการหากบ มื้อนี้นะครับ ปูกบปีน นี่นะครับ เดี๋ยวตัวนี้เอามาเมื่อกี้นะครับก็ผมไปหาสองรอบ คลิปกับสีเรียวๆแน่นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ เบิด นะครับกบตั้งเบิดได้ประมาณนี้ครับ ครับกบทั้งเบิด หามือนี้สิได้ประมาณนี้ครับ ตัวนี้สีใหญ่ๆเนี่ย ตัวนี้ก็ กลางๆลงมาครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าโตครับ สิบโตพอดีครับ ปลาเค็งนะครับมันคายออกมา ครับผม เหลืออีกเมนูหนึ่งครับนี่กำปู เดี๋ยวผมสีได้ล่าง ให้ดูว่าได้จักโตนะครับ นี่ครับกับปู <laughs> อีปูได้มาประมาณนี้นะครับพอได้ ออมกับพอพอเหลวแรงอยู่ครับ นี่ผัก พอมีครับนี่งง ออมผักซี่นะครับผักซี่หอมซีลาวนะครับ ผักกวางตุ้งครับ พอมีครับ ผักอ่าอีตูนะครับ ใบแมงลักเขาเอิญนะครับ พืชผักเยอะแยะนะครับอยู่นี่ครับ พอได้อยู่ได้กินครับกับพอได้หลากหลายนะครับแต่ว่ามีหลายหลากนะครับนี่ หุงนะครับ เลือบซุกแล้วก็มีครับ โอเคครับเดี๋ยวมือนี้ขอ จบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ อยู่กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ โตลมหนาวนะครับ ได้กับเขาวแล้วแรงแล้วง่าย ครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ